มานอนมาหยอกกันอยู่บนตักคนนี่แหละ มาหยอกกันอยู่บนตักคนนี่แหละ กัดตูดเนาะ กัดโดนลูกตากันนะ อะไรนะ ฮะ เอาแล้วกัดแก้มกันเอา กัดแก้มกันทำไม <laughs> อะไร ให้กัดเฉาก๊วย เฉาก๊วยกัดทำไม เก่งนักหนานี่ก็มารวย <laughs> นะ นั่น นั่น เดี๋ยวเฉาก๊วยโมโหแล้วแหละ นั่นนั่น นั่นเฉาก๊วยโมโหแล้ว เฉาก๊วยโมโหแล้ว เอา เอาเอาตะเอาตะ เอาตะ เดี๋ยวได้ร้องกันบ้างไง โอ้ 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 เอาทำไมหูเป็นแบบนั้นไอ้เฉาก๊วยไอ้ดูหู <laughs> เอากัดจมูก เอาเอาเอากัดให้ตายกัดให้ตายเอา เอา เอาปากกินข้าวไม่ได้แล้ว โอ้โห เอาละเว้ย เอาเอา เอา ดาราหน้ากล้องแล้วสองตัวนี้ เอาเอาถีบ ถีบถีบเอาเอา หยอกไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อย เหนื่อยกันหรือยัง เหนื่อยกันหรือยัง เอา เอาลุก เอาลุก เอา เอาลุก <laughs> เฉาก๊วยจะลุก มารวยไม่ลุก เอา โอ้ โอ้ เดี๋ยวปากแหกกันว่าไง นั่น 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 <laughs> กัดพุง <laughs> กัดพุงออกมารวย อ๋อ เฉาก๊วย กัดพุงอะ กัดพุง กัดพุง ฟันคม ฟันคม กัดพุง เออ เอา เอา ดูเขี้ยวดู โอ้ <laughs> มันเขี้ยวแล้วมากัดพุงเพื่อน เออ เหนื่อยหรือยัง เหนื่อยกันหรือยัง ยายเมื่อยมือแล้วถือโทรศัพท์ เฉาก๊วยเหนื่อยแล้ว <laughs> เฉาก๊วยเหนื่อยแล้ว ฮะ เอา เฉาก๊วยเหนื่อยแล้ว อ้าว ลงได้แล้ว <laughs> ลงได้แล้วเนาะ เอาลงได้แล้ว เอาลงมาหาหมัดมาเดี๋ยว เอาลงไปเร็ว ลงเร็ว ลงตุ๊บเลย เออ เอาลงไปมารวย ลงไป ลงไปเร็ว โอ้ เฉาก๊วยลงไปแล้ว เฉาก๊วยไปหาแม่แต๊กกันดู ไปเร็ว ไปตะ ไปตะ มารวย ต้องด้อมหรอกนู่น เฉาก๊วยอยู่นู่นแล้ว ไม่ต้องด้อม นู่นเฉาก๊วย นู่น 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 เฉาก๊วยไปนู่นแล้ว ไปเร็ว มารวย มารวย ลงไปเร็ว เฉาก๊วยไปไหน มานี่